สวัสดีครับ วันนี้เราจะไป ไบเทคบางนา ไปงาน commart ฮะ ไปซื้อคอมพิวเตอร์ให้ลูกครับ
งานเขามีจัดเมื่อไหร่นะ
เมื่อไหร่นะงาน
ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด
ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปดครับ
อืมวันนี้วันที่อะไรวันสุดท้าย
มีนา เออใช่
ไม่สุดท้ายเหรอวันอาทิตย์
วันอาทิตย์สุดท้าย
วันที่วันสุดท้ายอ๋อ
วันนี้วันที่อะไรอะดีกว่า
วันนี้วันเสาร์วันที่ยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบ เจ็ด สิบเจ็ด
อืม
ยี่สิบเจ็ดมีนาคมสองพันห้าร้อย
หก
หกสี่
อือหือ
โอ้เราจะไปไบเทคบางนากัน โดยออกจากบ้าน
แปดโมงแปดนาที
อ่าโอเคไป เดินทางครับ ไปเลยปิ้ว
มานะ
พระรามสองครับ ตอนนี้เห็นทั่วๆไปนี่คือเตาหม้อ ที่จะทำทางยกระดับจากด่วนดาวคะนองฮะไปลงแถวแถวบ้านครับบางแคครับแล้วก็ตรงไปอีกที่หนึ่งครับก็คือเส้นมหาชัยครับ อันนี้การก่อสร้างก็เริ่มขึ้นแล้วนะฮะ หวังว่าความเจริญก็จะเข้ามาแถวย่านฝั่งธนและบ้านผมมากขึ้นครับ วันนี้ใครอยากได้ยกมือขึ้นคอมพิวเตอร์
อ๋อ
ผม <laughs> ไหนดูคนอยากได้ข้างหลังก่อนเลยไหม รอคอย ก็คือวันนี้ครับ ไปเดี๋ยวไปดูกัน และแล้วเราก็มาถึง อาคารจัดแสดงสินค้าไบเทคบางนาแล้วนะครับ และแล้วทีมงานของเราก็ได้มาที่งาน commart ที่ไบเทคบางนาที่จัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบเจ็ด นี้แล้วนะครับ เราเข้าไปชมกันเลยนะครับ แต่วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด นี้นะครับก็ยังเหลืออีกวันหนึ่งเป็นวันสุดท้ายครับ เชิญติดตามรับชมนะครับว่าวันนี้เราจะได้คอมพิวเตอร์แบบไหนกลับไปบ้านกันบ้างครับ ครับตอนนี้ผู้ผู้เข้างานท่านได้มานั่งรอแล้วนะครับ โทษนะครับนี่เข้าแถวเข้างานเหรอครับ โอเคขอบคุณครับมางาน commart นี่ฮะด้านนี้เลย แล้วจะมาซื้อคอมแล้วก็ไปเล่นเกมกันฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณครับ เด็กรุ่นใหม่สไตล์น่ารักก็มาในงานนี้เยอะนะครับ ทักทายกันหน่อยสิครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาสู่ในงาน commart แล้วนะครับในงานก็มีผู้คนมีร้านมากมายที่มาจำหน่ายสินค้านะครับยังไงมาติดตามชมกันนะครับ งั้นพาไปดูเก้าอี้ฮะเจ๋งๆสวยๆนะครับดูสิครับสวยไหมฮะนั่งและคงจะเท่น่าดูเลย จอนี่ก็เจ๋งฮะหมุนได้เลยนะฮะนี่ฮะปรับได้หลายองศาดูแล้วก็เท่ไปอีกแบบหนึ่งน่าสนใจนะครับตัวเนี้ย ราคาก็ไม่แพงนะครับ ราคาน่าสนใจครับราคาที่ แปดพัน บาทครับแต่ก็บอกมางาน commart ครั้งนี้นะครับลดไปอีก สองพัน นะครับ อย่างนี้ก็ต้องจัดกันหน่อยสิครับ เอามาสักเครื่องหนึ่งครับ แหมคุยไปคุยมานะครับ ทีวีดันขึ้นมาบอกว่าผ่อนสบายๆผ่อนจนลืม สามสิบหก งวดซะด้วยสิครับ ว้าว เบากระเป๋าน่าดูเลย ซื้อก็ไม่ต้องกังวลฮะ เอาไปใช้ก่อนเลย เอาไปเล่นให้สนุกแล้วก็ค่อยๆจ่ายไปก็ได้นี่ครับ ถ้าเราเอา หกพัน นะครับ หารด้วย สามสิบหก เดือนนะครับ ก็จะตกอยู่แค่เดือนละ หนึ่งร้อยหกสิบหก บาทเองครับ ถ้าเราคิดให้ละเอียดอีกนิดนึงนะครับ ถ้าเอา หนึ่งร้อยหกสิบหก บาทนะครับ หาร สามสิบ วันนะครับ ก็ตกเฉลี่ยแล้ววันละ ห้าบาทห้าสิบ ตังค์เองครับ แล้วแต่เครดิตใครเครดิตมันนะครับ ครับขอแนะนำนะครับน้องคนนี้นะครับที่เขามาประกอบคอมให้ชื่อน้องเมฆนะครับ ตอนนี้เขากำลังดูรูปแบบของการจัดติดตั้งให้นะครับ และน้องเมฆก็ได้อธิบายส่วนประกอบต่างๆให้ฟังนะครับ แต่คราวนี้เสียงในสตูดิโอฮะก็ดังมากฮะพอดีผมก็เลยให้เขาอธิบายไปพลางๆเลยแล้วกันนะครับ ช่วงรอน้องเมฆเขาอธิบายแล้วติดตั้งประกอบเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ ผมก็เดินหาของสวยๆงามๆมาฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ คอยติดตามดูนะครับว่าจะสวยและจะงามขนาดไหน ลองติดตามรับชมดูนะครับ เป็นยังไงครับ กับความสวยงามของน้องเขาครับ แต่งชุดคอสเพลย์มาแสดงในงานนี้ด้วยนะครับ มีหลายคนเชียว ลองชมนะครับ ในส่วนของคอมที่ประกอบสำเร็จรูปนะครับ มีให้เลือกมากมายนะครับ หลายรูปหลายแบบหลายขนาดและหลายความจุนะครับ ก็แล้วแต่ใครจะเลือกซื้อแบบไหนเชิญได้เลยนะครับ เคสยุคใหม่นี้นะครับ สีสันสวยงามสดใสนะครับ เล่นไฟอย่างงดงาม สวยมากครับ
เอามาทางด้านนี้
มาต่อด้วยอีกหนึ่งเซตนะคะกับ Advice Intel ไอศูนย์หนึ่งห้าเซตนี้
ครับมาเจออีกบูธหนึ่งนะครับบูธสีฟ้าเนี่ยนะครับสีสดใสเหลือเกินนะครับ
ก็ซี พียูแรงขึ้นมาอีกนิดนึงกับ Intel Core ไอ
สวัสดีจ้า
เจ็ด
บายบาย
Yeah.
การ์ดจอค่ะ อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์เจ็ดศูนย์ แปด กิก ASUS เค โอ ศูนย์ แปด จี Gaming
นี่ก็มาอีกชุดหนึ่งนะครับ คอสเพลย์แมว ว้าว เจอตัวนี้ครับ สะดุดตาจริงๆฮะ กับรูปลักษณ์ของความสวยงามของการออกแบบดีไซน์ที่ไม่เหมือนใครนะครับ สวยงามมากครับ สะดุดตาจริงๆ ราคาก็คงจะเอาเรื่องเหมือนกันนะครับผมว่า แต่ก็สวยดีนะครับ อย่างนั้นผมก็ต้องขอถ่ายรูปกับเจ้ารอนหน่อยนะครับ เราก็จะพาท่านชมในงานต่อไปนะครับ ดูรอบๆต่อไปนะครับ ว่ามีอะไรดูกันบ้างนะครับ จะพาไปชมของสวยๆงามๆนะครับ เดินไปเดินมาครับ ก็มาเจอร้าน DIY นะครับ พอดีก็เจอน้องสุดหล่อคนนี้นะครับ ก็ขอคำอธิบายจากน้องเขานะครับ ว่าเราจะประกอบคอมพิวเตอร์สักเครื่องหนึ่งนะฮะควรจะใช้สเปคและข้อมูลใดนะครับ ที่จะเป็นการประกอบการตัดสินใจในการเลือกใช้ หรือเลือกซื้อคอมพิวเตอร์ในร้านของน้องเขาเนี่ยนะครับ ร้านของน้องเขานะครับ ก็ชื่อร้านแอคไว้นะครับ ผมก็เห็นคนมุงกันมากมายเลยต่อแถวกันยาวมากเลย เอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นลองเข้าไปดูซะหน่อยฮะ ก็เลยถามน้องคนนี้แหละครับ ก็ก็แนะนำไปแนะนำมาก็น่าจะ โอเคนะครับกับร้านนี้นะครับ พอผมได้รับคำอธิบายจากน้องเขานะครับ น้องเขาก็ อธิบายให้เหตุผลในส่วนต่างๆของระบบคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็ให้บริการเป็นอย่างดีนะครับ ในการแนะนำเลือกซื้อสินค้าในร้านของน้องเขานะครับ คือร้าน Advance เนี่ยนะครับ ผมก็พึงพอใจมากเลยครับ กับคำอธิบายในการที่จะให้ลูกค้าเลือกสินค้าอย่างมีคุณภาพและเหมาะสมกับราคานะครับ ก็ไม่รอช้านะครับ ก็เลยสั่งซื้อสินค้าจองสเปคสินค้าและให้น้องอีกคนหนึ่งนะครับ ที่เป็นคนแนะนำเราก็มาจองสั่งซื้อสเปคที่เราคุยกันไว้นะครับ เพื่อความถูกต้องและแน่ใจในสเปคที่เราต้องการนะครับ ในวงเงินไม่เกิน สามหมื่น บาทนะครับ พอดีน้องเขาก็จัดมาให้ครับ แต่ช่วงนี้นะครับ เป็นการจัดงานก็อาจจะมีอุปกรณ์บางตัวนะครับ เป็นส่วนลดให้เราได้เพิ่มอีกนะครับ ก็ลองดูสักครับว่าน้องเขาจะจัดอะไรยังไงมาให้เราบ้างนะครับ แต่ราคา สามหมื่น บาทเนี่ยนะครับ ยังไม่ได้รวมจอนะครับ แล้วก็คีย์บอร์ด เมาส์ พวกอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยนะครับ เราก็จะต้องหาหรือจัดหาซื้อในแบบที่เราต้องการนะครับ ลองมาดูซิว่าวันนี้เราจะเสียเงินกี่บาทกันครับ ซี พี ยู น้องเขาบอกว่าเป็นรุ่น iCore ห้า นะครับ Gen สิบ นะฮะ ก็ลองดูนะครับ ว่า จะเป็นอย่างไรนะครับ ช่วงบ่ายคนเริ่มเยอะแน่นมากครับ เข้าแถวรอกันยาวเลยนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงโควิดนะครับ ทางฝ่ายอาคารนะครับกว่าจะปล่อยเข้ามาได้นะครับ แถวยาวมากครับ เพราะคนก็เริ่มมากันมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ พนักงานก็จัดเว้นระยะได้อย่างเหมาะสมนะครับ เป็นระเบียบเรียบร้อยมากเลยครับ ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ ที่ทำงานได้สุดยอดจริงๆครับ ก็ตกลงซื้อนะครับ ให้น้องเขาประกอบนะครับ แต่น้องเขาบอกว่าต้องใช้เวลาประกอบและติดตั้งนะครับ ในเวลานี้ผมก็เลยขออนุญาตพาท่าน ชมบรรยากาศรอบๆภายในงานนะครับ ว่ามีบรรยากาศเป็นยังไงครับ ติดตามรับชมครับ ก่อนอื่นก็พาไปดูแผนกติดตั้งเครื่องนะครับ ประกอบเครื่องกันนะครับ มีช่างหลายคนนะครับขมักเขม้นในการประกอบเครื่องให้กับลูกค้านะครับ เชิญติดตามชมครับ เป็นไงบ้างครับ แต่ละบูธแต่ละบูธนี่น่าสนใจมากเลยนะครับ แต่ละบูธที่ผมพาไปดูนี่ก็ สวยๆงามๆเท่านั้นนะครับ ลองติดตามชมนะครับ มีอีกหลายบูธมากมายเลย และนี่ก็เป็นอีกบูธหนึ่งนะครับ ลองมาดูกันสิครับว่าเป็นยังไงบ้าง ผมก็จะพาไปดูบูธอื่นอีกมากมายนะครับ เดี๋ยวผมจะต้องพาเดินไปนะครับ เพราะว่าสถานที่ค่อนข้างกว้างมากเลยนะฮะ เพราะใหญ่จริงๆครับงานนี้นะครับ งาน commart ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ใหญ่โตจริงๆนะฮะ ตอนนี้ผมเดินไปเรื่อยๆนะครับ ยังไม่ถึงบูธที่ต้องการเลยนะครับ แหมเดินมาตั้งนานแล้วครับ หาที่ถ่ายรูปสวยๆดีกว่าไหมครับ และบูธนี้ก็น่าสนใจอีกบูธหนึ่งนะครับ เป็นบูธที่ทุกคนน่าจะรู้จักดีนะครับ ก็เลยลองมาดูนะครับว่าเขามีสินค้าอะไรบ้างให้เลือกซื้อนะครับ เป็นบูธแบบกล้วยๆนะครับ <laughs> ก็เลยพามาดูนะครับ แต่ผมลองนั่งคิดเล่นๆนะครับว่า เอ๊ะสโลแกนแกก็น่าเท่ดีนะครับ ถ้าอยากจะมีคอมพิวเตอร์ได้ก็มีแบบง่ายๆแบบกล้วยๆอะครับ อันนี้ความคิดของผมเองนะครับ ผมก็ซื้อสินค้าในบูธนี้มาหลายรายการครับ ผู้คนก็หลั่งไหลเข้ามากันเรื่อยๆนะครับ มาซื้ออุปกรณ์คอมพิวเตอร์กันอย่างมากมายเลยนะครับ อุ้ยเดินผ่านตรงนี้ขนหัวลุกเลยครับ น่ากลัวจริงๆ อย่างนี้ถ้าคนฝันอ่อนเล่นกลางคืนอยู่ดึกๆนี่ ผมว่ามีอาการหลอนให้เห็นนะครับ น่ากลัวจริงๆเลยนะครับ หรือเป็นแผนการของคุณพ่อคุณแม่ครับ ที่ไม่อยากให้ลูกเล่นคอมนะครับ ก็เลยจัดซะเลย อุ้ย และแล้วก็มีเมสเสจเข้ามานะครับ บอกว่าเครื่องได้ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้ผมไปรับสินค้านะครับ วันนี้ผมก็ไปรับสินค้าแล้วนะครับ รวมค่าใช้จ่ายเบ็ดเสร็จวันนี้ผมก็จ่ายไปประมาณ สามหมื่นแปดพัน บาทนะครับ ครบเลยนะฮะ ไม่ว่าเป็นเมาส์คีย์บอร์ดจอเคส ผ้ารองหูฟัง โอเคครับ จัดไป วันนี้ก็ต้องขอลาจากไปอีกวันหนึ่งแล้วนะครับ ขอขอบคุณในการรับชมนะครับ อย่าลืมฝากติดตามและเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ